ก็คือตัว NEO นะวันนี้พี่ต่ายไวเปอร์ปรับประมาณการแล้วก็ปรับราคาเป้าหมาย
อืม
ขึ้นนะฮะเป็น 64 บาทนะครับ
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ ก็ต้องปรับขึ้นนะคะ เพราะว่ากำไรใน quarter 1ของเขาออกมาทำได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แนวโน้มในไตรมาส 2 ก็ยังดูดีต่อเนื่องนะคะ Wrap up ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่า NEO เขาทำอะไรนะคะ NEO เขาก็เป็นผู้ผลิตในแง่ของ consumer product ทำธุรกิจมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีกับแบรนด์ของเขา ถ้าดูสัดส่วนรายได้นะคะ ก็จะมีสินค้าทั้งหมด 3 กลุ่มหลักๆค่ะ จะเป็น household นะคะ สินค้าที่ใช้ในบ้าน อย่างเช่นพวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาถูพื้นต่างๆนะคะ ประมาณสัก 44% ค่ะ รองมาเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Baby and Kids นะคะ ก็เป็นพวกน้ำยา หรือว่าผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ ก็ตกประมาณสัก 32% แล้วก็จะเป็นกลุ่ม Personal Care นะคะ อีกประมาณ 24% กลุ่ม Personal Care ก็จะเป็นครีมอาบน้ำ โลชั่นทาผิว หรือว่าพวกที่ขายดีในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นพวกสเปรย์หรือว่าลูกกลิ้งระงับกลิ่นกายระงับกลิ่นกายนะคะ ก็ตกประมาณสัก 24% อันนี้จะเป็น Product หลักๆของทั้ง 3 กลุ่ม แล้วก็ขายไปไหนบ้าง อยู่ในประเทศไทยเยอะค่ะ จะขาย Domestic เยอะนะคะ 87% เป็น Overseas หรือว่าต่างประเทศเนี่ยประมาณ 13% ส่วนใหญ่จะเป็น CLMV นะคะ ก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะชอบสินค้าของไทย แล้วก็ของ NEO ก็มีแบรนด์อยู่แล้ว ทีนี้แบรนด์ของเขาค่ะ มีทั้งหมด 8 แบรนด์ ไม่ได้เป็นธุรกิจที่มีแบรนด์อะไรเยอะแยะมากมายจนเรานึกกันไม่ถึงนะคะ จะมี 8 แบรนด์หลักละค่ะ แล้วก็แบรนด์หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบรนด์ที่ contribute รายได้เนี่ยประมาณสัก 85% ก็จะเป็น Fineline นะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม คุณผู้ชมน่าจะรู้จัก แล้วก็จะมีดีนี่นะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก อันนี้ก็ดังมากอยู่แล้ว 2 แบรนด์นี้ก็สัดส่วนรวมกันเนี่ยประมาณ 70% ค่ะ Fineline ก็ 35% ดีนี่ก็ 35% อีก 15% คือ Be Nice ค่ะ Be Nice นี่ก็เพิ่งดังขึ้นมาในเมืองไทยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ก็สัดส่วนก็ประมาณสัก 15% เพราะฉะนั้น 3 แบรนด์นี้รวมกันเนี่ยสัดส่วนรายได้นี่ 85% แล้วค่ะ ที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่รู้จักนะคะ
อืม
อย่างเช่น Tros เอยEversense เอย Smart นะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของทาง NEO เพราะฉะนั้นนี่ก็ wrap up ในส่วนของธุรกิจคร่าวๆนะคะ NEO จะเป็นธุรกิจที่เป็นโรงงานผลิตค่ะ จะผลิตแต่แบรนด์ของตัวเองไม่มี OEM แล้วก็จะเป็นการจัดจำหน่ายขายไปทั่วประเทศเลยค่ะ ทั้ง Modern Trade ทั้ง Traditional Trade นะคะ แล้วก็ทำ Marketing เองด้วย คุณผู้ชมก็จะเห็นในช่วงที่ผ่านมาของเขานะคะ เขาเป็นธุรกิจที่การเติบโตเนี่ย ถ้าดูมูลค่าตลาดโดยรวมของ สินค้าอุปโภคของประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่ได้หวือหวามากค่ะ ไม่ได้โตปีละ 20-30% จะโตน้อยนะคะ ประมาณ 5-7% ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ในอีก 4-5 ปีข้างหน้า ทาง Frost and Sullivan ที่เป็นบริษัทที่เป็น Research เนี่ยค่ะ ก็คาดการณ์ว่าจะโตใกล้ๆกับในอดีตนะคะ เฉลี่ยประมาณปีละ 7% เพราะฉะนั้น NEO ที่อยู่ใน industry นี้เนี่ยก็จะโต in line กับในแง่ของ industry แต่ที่ผ่านมาที่เราเห็นเขาเนี่ยค่ะจะมี Product ใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ Product ใหม่ก็อยู่ภายใต้แบรนด์เดิมค่ะเป็นกลิ่นใหม่ปีนี้เป็นกลิ่นพีชนะปีหน้าเป็นซากุระคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทำคล้ายๆกันนะคะในแง่ของการแข่งขัน Product ใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถือว่าเขาทำได้ดีมากแล้วก็ทำให้การเติบโตของรายได้หรือว่ากำไรเนี่ยค่ะเติบโตได้มากกว่าอุตสาหกรรมนะคะอย่างปีนี้เองค่ะปี 2024 ทางผู้บริหารก็ตั้งเป้ารายได้โตอยู่ 10% นะคะแล้วก็ในไตรมาส 1 ก็โตเกือบจะถึงและโตเป็น Single Digit เรียกว่าระดับ 7-8% แนวโน้มในไตรมาส 2 ก็ยังโตดีต่อเนื่องนะคะ สถานการณ์ปีนี้ดูค่อนข้างโอเคสำหรับเขาเนี่ยที่นิกเปิดให้ดูเนี่ยเป็นสินค้าใหม่ตัวดีนี่ดีลักอะค่ะนิก หน้าที่เป็นตัว Product ใหม่นะคะกลุ่มดีนี่เดิมของเขาอาจจะเป็นสำหรับเด็กปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมามีการออกสินค้าใหม่เป็นกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุจริงๆผู้สูงอายุเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กค่ะถ้าเป็นในช่วงที่ผ่านมานะคะก็สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายก็มีการใช้ดีนี่อยู่แล้ว NEO เห็นตรงนั้นค่ะก็เลยทำผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุขึ้นมาแต่ถามว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ได้แค่ผู้สูงอายุไหมไม่นะคะก็ใช้ได้ทั้งครอบครัวค่ะเขาก็ออกเป็นตัวที่เป็น sub-brand ออกมาชื่อว่าดีนี่ดีหลักนะคะแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ทั้งเด็กไปจนถึงผู้ใหญ่แต่โฟกัสที่เป็นผู้สูงอายุเป็นหลักตอนนี้มีออกผลิตภัณฑ์มาสัก 3-4 ตัวแล้วค่ะและเดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มมีการออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกลิ่นค่ะอาจจะดับกลิ่นผู้สูงอายุหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะก็เป็นถือว่าเป็น segment ใหม่ของประเทศไทยค่ะของเราเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปดูในแบบโลกโซเชียลรีวิวอะไรเงี้ยมีบ้างนะคะผลิตภัณฑ์ที่สำหรับผู้สูงอายุแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็บริษัทที่เป็น listed company แต่ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ในตลาดที่วางขายก็ยังไม่ค่อยเห็นเยอะนะคะอาจจะเห็นเป็นแบบผ้าอ้อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าหลังจากนี้แต่ว่าน่าจะได้เห็นมากขึ้นนะคะ NEO เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกๆเลยค่ะที่ออกผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ออกมานะคะก็ยังมีช่องว่างที่ให้เติบโตเดี๋ยวเราติดตามดูกันว่าถ้าสินค้ากลุ่มนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยแต่เชื่อว่าจะเป็น upside กับในแง่ของประมาณการนะคะทั้งรายได้ทั้ง margin รวมถึงการเติบโตในตลาดต่างประเทศด้วยตลาดต่างประเทศสัดส่วนเขาอาจจะไม่เยอะค่ะในแง่ของ CLMV นะคะก็คงต้องใช้เวลาในการทำการตลาดขยายตัวถ้าตรงนั้นเติบโตได้มากกว่าที่คาดก็จะเป็น upside เช่นเดียวกันทีนี้กลับมาที่ภาพระยะสั้นก่อน Q1 ของเขาเนี่ยกำไรออกมา265ล้านนะคะเติบโตได้ดีค่ะ Margin เนี่ยดีมากจาก41 42 ขึ้นมาเป็น46นะคะได้เรื่องของตัว Product Mix ได้เรื่องของ
อืม
U rate ที่สูงขึ้นแล้วก็ได้ต้นทุนวัตถุดิบที่ลงต้นทุนวัตถุดิบของพวก consumer product อะค่ะของเขาเนี่ยจะมีหลักๆ2ตัว Fragrance ก็คือกลิ่นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักแต่กลิ่นเนี่ยราคาไม่ค่อยเหวี่ยงค่ะราคานิ่งๆนะคะ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งจะเป็น surfactant เป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าสารลดแรงตึงผิว ซึ่งก็จะอยู่ในผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ อันนี้จะเป็น by product ที่มาจากน้ำมันปาล์ม เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจะมีความผันผวนบ้าง แต่โดยรวมเนี่ยที่เห็นมาก็ไม่เยอะนะคะ ยกเว้นบางปีที่ปาล์มขาดแคลนมากๆ แล้วราคาปาล์มขึ้นไปแพงๆเนี่ย อันนี้ถึงจะเริ่มกระทบนะคะ ปีที่กระทบมาแต่เห็นปีที่ราคาน้ำมันปาล์มขึ้นไป 6,000 7,000 ริงกิตต่อตัน อันนั้นคือหนักมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3-4,000 นะคะ ถ้า 3-4,000 ริงกิตเนี่ยเป็นราคาปกติค่ะ ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร แต่มันเป็นการปรับลงจากช่วงปี 2022 ที่ผ่านมา ก็เลยทำให้ตัว margin น่ะดูโอเคนะคะ และของ NEO เองเนี่ยก็จะมีการซื้อวัตถุดิบสต็อกไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ 3 เดือน 6 เดือนแล้วแต่ช่วงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี lag time ในเรื่องของการปรับขึ้นในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบ แต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันน่ะแต่ดูแล้วโอเคในแง่ของภาพรวมต้นทุนไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ไปทำการตลาดใหม่ค่ะ แล้วก็ขยายกำลังการผลิต ธุรกิจของเขาด้วยความที่มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ใช้เครื่องจักรเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการขยายกำลังการผลิตมาเรื่อยๆ อย่างเงินที่ได้จาก IPO เนี่ยก็เอาไปขยายกำลังการผลิตนะคะ มีโรงงานอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจนถึงปี 2027 เนี่ยจะขยายกำลังการผลิตปีละ 15% ไปเรื่อยๆ ก็สอดคล้องกับในแง่ของการเติบโตอย่างน้อยปีละ 10% ที่ทางผู้บริหารตั้งเป้าไว้นะคะ แล้วก็มากำไรในไตรมาส 2 แนวโน้มเนี่ยแต่คิดว่ายังดูดีต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ทำไว้ 285 ล้านค่ะ Q on Q เนี่ยโต 6% แล้วก็ Year on Year เนี่ยโต 83% ปีที่แล้วฐานจะค่อนข้างต่ำหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นการเติบโตในแง่ของ Year on Year เนี่ยเลยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วเดี๋ยวเราดูครึ่งหลังกันค่ะ ครึ่งหลังว่าตัวสินค้าใหม่ตัว Elderly Product เนี่ยจะเติบโตได้ตามแผนไหม ถ้าทำได้เนี่ยแต่ว่ามี upside อีกนะคะ โดยกำไรณปีนี้นะคะ แต่ก็ปรับขึ้นมาค่ะ ตอน IPO เนี่ยทำไว้ให้ 900 กว่าล้านค่ะ ก็ตกประมาณ แต่ว่ารอบนี้ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยแต่ปรับขึ้นมา 9% จาก 900 เนี่ยขึ้นมา 1,100 นะคะ แล้วก็ 1,100 เนี่ยเป็นการเติบโตเนี่ย 22% หลักๆก็เอา gross margin ขึ้นค่ะ เพราะว่า Q1 Q2 เนี่ยทำไว้ดูดีนะคะ ก็ดีกว่าที่คิด แล้วก็มอง 3 ปีข้างหน้ากำไรโตเฉลี่ยอย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะคะ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ดีค่ะ ก็โตเฉลี่ยปีละประมาณสัก 10-11% ราคาเป้าหมายค่ะ ปรับขึ้นมาจาก 58 บาท ตอนที่ให้ใน IPO นะคะ นี่ขึ้นมาเป็น 64 บาทค่ะ แล้วก็ใช้ PE เดิม PE เดิมก็คือ 19 เท่า ไม่ได้เป็น PE ที่บูอะไร จริงๆ ระดับแบบเขาเนี่ย แต่ว่า 20 กว่าเท่าเนี่ยก็ได้ เพราะว่าสินค้าพรีเมียมอะค่ะ แล้วก็รู้จักทุกคนเลย ในแง่ของแบรนด์ที่พูดไปก็รู้จักหมดนะคะ แต่ก็ด้วยความที่เขาอยู่กลุ่มที่เป็นพวกเกี่ยวกับ personal household product นะคะ PE กลุ่มนั้นก็อาจจะไม่ได้สูงมากค่ะ ก็เลยใช้ PE ที่ conservative เหมือนเดิมก็ใช้ 19 เท่านะคะ ฐานะทางการเงินดูดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเพิ่ง IPO เข้ามา ก็ยังแนะนำซื้อนะคะEarning momentum Q2 กำไรยังดูดี แล้วก็ valuation เนี่ยถือว่าไม่แพง ราคาหุ้นณวันนี้เนี่ย PE ตกประมาณสัก 16 เท่าเอง 15-16 เท่า ก็แนะนำซื้อค่ะตัว NEO ราคาเป้าหมายใหม่ก็คือ 64 บาท ค่ะ
ครับ กำไรเขามี seasonal อะไรไหมพี่ต่ายคือปีที่แล้วเห็นกำไรเขาเหวี่ยงมากเลยเดี๋ยวลงไป100กว่าเดี๋ยวขึ้นมา300กว่า ปีนี้นี่มันจะทรงนั้นไหมฮะแต่ถ้า
ใช่
Q1 Q2 ดูนี่เกิน 50% ของประมาณการทั้งปีด้วยนะใช่ไหม
การ
จริงค่ะทีนี้ก็ทำเผื่อไว้ค่ะคือด้วยความที่ NEO เนี่ยขายสินค้าใน Modern Trade แล้วก็ ตัว Traditional Trade นะคะถ้าดูแล้วเนี่ย Seasonal ควรจะเหมือนกับค้าปลีก พอ Q3 ฝนตกก็อาจจะ slow ลงมาหน่อยอันนี้ Seasonal ที่มองไว้แบบนั้นแต่ของจริงที่เราเห็นนะคะในช่วง2ปีที่ผ่านมาเห็นกำไรเป็นราย quarter เขาว่าคะนิกมันไม่ค่อยชัดนะคะ Q3 กลับกลายเป็น Q ที่กำไรดีกำไรจะดีกว่า
อืม
Q2 มา2ปีติดแล้วส่วนหนึ่งอะคิดว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นแม่บ้านที่มีการซื้อของในห้างอยู่แล้วพวกของใช้แบบนี้ค่ะจะรู้ว่าเขาจะมีทำโปรอยู่เรื่อยๆนะคะทั้งในหลายๆแบรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นดีนี่เองหรือว่าเป็นแบรนด์อื่นๆรวมถึงแบรนด์ต่างประเทศด้วยนะคะทั้งฝั่งสหรัฐเองทั้งฝั่งญี่ปุ่นเองที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเนี่ย P&G Johnson & Johnson Unilever Kao Lion เวลาพูดชื่อบริษัทคุณผู้ชมอาจจะแบบเอ๊ะมันเป็นบริษัทอะไรได้ยินผ่านๆโชกุบุสึอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอย่างแบบJohnson & Johnson นี่คุณผู้ชมก็จะรู้จักกันอยู่แล้วตัว Care ก็จะเป็น Colgate and Palmolive เนี่ยจะเป็นแบรนด์จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทำโปรคล้ายๆกันจะมีตัวหลักๆที่ทำโปรแบบ1แถม1นะถ้าคุณผู้ชมจะเห็นนะคะเราบางทีแต่เห็นแล้วแต่ก็จะรู้สึกเอ้ยเราเขาจะได้กำไรไหมกำไรเขาจะ drop ไหมในแง่ของ margin แต่เขาไม่ได้ทำทุกตัวค่ะเขาทำเป็นบางตัวที่เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นตัวที่ดึงกำลังซื้อให้มันขึ้นมาในช่วงนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นกลับกลายเป็นว่า Q3 ที่แต่เคยมองว่าเป็น low season เนี่ยมันก็ไม่เป็น low season ค่ะพอมีโปรอะไรเงี้ยเข้ามา support เนี่ยมันช่วยในแง่ของการเติบโตนะคะกำไรก็ดีขึ้นถ้าเทียบกับใน quarter 2เพราะนั้น seasonal เนี่ยอาจจะไม่ชัดขึ้นอยู่กับการทำโปรโมชั่นมากกว่าแล้วจะบอกว่าคาดการณ์ยากว่า Q นี้ NEO จะทำโปรโมชั่นไหมหรือคู่แข่งเจ้าไหนจะทำโปรโมชั่นเพราะเขามักจะไม่บอกนะคะพอไม่บอกก็เป็นความลับเป็นในเรื่องของความลับทางการตลาดอะทำออกมาแล้วเดี๋ยวคู่แข่งตามบางทีเราก็จะเห็นมีโปรมั่งหรือไม่มีโปรมั่งก็จะคาดการณ์ได้ยากแต่โดยรวมเนี่ยผู้บริหารก็มีการวางกลยุทธ์แล้วค่ะเพื่อให้กำไรในแต่ละไตรมาสเนี่ยเติบโตได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ติดตามกันไปค่ะในแง่ของการทำโปรหรือว่า earning momentum ของเขา
ครับ
ค่ะ
โอเคใคร1แถม1ช่วงนั้นก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะ
ใช่
<laughs> เราเดินเข้าห้าง นะครับอ่ะวันนี้ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น64บาทนะสำหรับตัว NEO นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบคือมันก็ไม่ควรจะมี
อาครับ อืม
seasonal เนาะสำหรับธุรกิจแบบนี้เพราะเราต้องใช้ทุกวันเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ไตรมาสละ
ใช้ทุกวัน
200 โอ้โฮ
260 280ทุกไตรมาสนี่
โอ้โฮดีเลยนะ
ทั้งปีพันล้านก็อาจจะมี upside ได้เหมือนกัน
ทะลุอะ
นะครับแต่เดี๋ยวเรายังไม่รีบปรับอะไร
ครับ
นะครับ โอเคอ่ะวันนี้หุ้นเด่นนะ NEO นะครับ